หนึ่งในนั้นเป็นพระที่บอกว่าเรียบร้อยที่สุดแล้วเหลือเชื่อที่สุดที่ท่านต้องสึก
อืม
วัดปากน้ำ
ใช่ค่ะ
พระนิกรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำคุณผู้ชมครับ ย้อนไปดูภาพวันที่ท่านสึกแล้วตอนแรกก็เข้าใจนะว่า เอ๊ะทำไมท่านเรียบร้อยที่สุดเลยถูกไหมเม
ใช่
แล้วอยู่ๆเนี่ยพระเทพวชิระ ธีรคุณมีภาพตอนสมัยท่านบวชด้วยเดี๋ยวลองขึ้นคู่กันก็ได้ครับ ตอนนี้ต้องเรียกว่าทิศนิกร คุณผู้ชมรู้ป่ะว่าทำไมวันนี้ต้องคุยเรื่องท่านอีก ประเด็นคืออย่างนี้ ตายแล้วผมจุกท้องจังเลยเล่าเรื่องพระ <laughs> เรื่องพระจะทำให้อ้วกแล้วเนี่ยนะฮะ คืออย่างนี้ คุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าท่านเนี่ยเป็นพระเรียบร้อยมาก
อืม
แต่มันมีภาพหนึ่งหลุดออกมา คุณผู้ชมฮะหลุดออกมา เป็นภาพกำลังคุยโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วก็ยายสีกาคนนี้ ซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมคนในภาพเขาด้วยเนาะ เวลามันถ่ายรูปอะมันไม่ชอบเอาหน้ามันเข้าเฟรมแต่มันชอบเอามือมันแตะพระสงฆ์ ภาพ พระคุยโทรศัพท์นี่ฮะ แล้วคนสงสัยว่ารูปเนี้ย ใช่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำที่เรียบร้อยหรือไม่
ค่ะ
ล่าสุดเพราะอะไรรู้ป่ะ คุณผู้ชมครับ พอเขาเช็คข้อมูลน่ะเม
ค่ะ
ว่ารูปเนี้ยมันถ่ายที่ไหนใน iPhone มันจะบอกพิกัดใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
มันขึ้นพิกัดว่ายังไงรูปนี้ว่าถ่ายกันที่ไหน
ขึ้นพิกัดว่าอยู่ใกล้วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ
เอาละสิฮะโอ้ยตายแล้ว
อืม
ล่าสุดเราค้างซ้ายมือเอาไว้นะเราเลยไปวัดปากน้ำ
ใช่ค่ะ
ไปเดินดูซิว่าเอ๊ะมีคนกระซิบบอกเราว่าน่าจะถ่ายกันแถวสำนักงานนะ
อืม
ใช่ไหมเราก็เลยไปดูเลยเม
ค่ะ
ว่า อย่าใช่ท่านเจ้าคุณที่เรียบร้อยเลยนะเพราะท่านเป็นพระอาจารย์ที่เรียบร้อยมากแต่คนสงสัยว่าอาจจะคล้ายๆต้องใช้คำว่าคล้ายหรือไม่กับพระนิกรท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำหรือไม่นี่ปรากฏเราไปแถวสำนักงานแต่เราก็เข้าไม่ได้ละเอียดนะเออเป็นไงเม
อืม เข้าไม่ได้ละเอียดใช่ค่ะ คือท่านอนุญาตเปิดประตูให้ทางทีมข่าวดูวันนี้เราไปเจอกับพระเอ็มซึ่งเป็นพระลูกวัดเนี่ยนะคะ แล้วก็ท่านก็เลยพาไปดู เพราะว่าเมื่อวานตำรวจก็มาเก็บภาพในบริเวณวัดเหมือนกันค่ะ
เหรอ
ก็เห็นบอกว่าเปิดด้านในให้ทีมข่าวก็คือน้องบีชมพูนุชดูนะคะ แต่ไม่อนุญาตให้เก็บภาพ แล้วก็พระเอ็มท่านบอกว่าเมื่อวานนี้ตำรวจก็มาตรวจสอบ แล้วก็ถ่ายภาพรอบๆอาคาร ก็คาดว่ามาตามพิกัดในรูปที่เห็นในในภาพถ่ายนี่แหละใน iPhone นี่แหละ แต่ตำรวจดูแล้วยืนยันไม่ใช่อาคารนี้ที่ทางด้านของพระเอ็มพาไปดูค่ะ แล้วก็พระเอ็มยังบอกให้น้องบีชมพูนุชบอกลองไปดูอาคารอื่นๆสิ แล้วก็บอกใบ้น้องบีไปดูแถวๆอีกแถวๆกุฏิของทิศนิกรน่ะ อาจจะตรงกับในรูปก็ได้
แล้วน้องบีไปปะ
น้องบีก็เลยไปที่ในกุฏิพระรูปหนึ่งในวัดปากน้ำ
ไป
ญาติของพระอนุญาตให้น้องบีชมพูนุชเข้าไปได้นะคะ ปรากฏว่าในกุฏิของพระรูปนี้ก็จะมีตู้เก็บหนังสือโต๊ะทำงาน
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเจอไหมเอ่ยภาพตู้เก็บหนังสือ ข้างในครับต้องเป็นภาพข้างในแล้วนะ
อืม
แต่ทรงตู้อะเม
ค่ะ
ได้ไหม
เนี่ย
เนี่ย
คล้ายคลึง แต่ก็ อืม
เธออย่าใช้คำว่าคลึงดิ เออคล้ายก็คล้ายมันมีคลึงด้วยเออคล้ายๆยังมีคลึงอีกเนี่ยนะ
<laughs> คล้ายๆคล้ายๆ
เอาเอาต้องทีมงานต้องหยุดตรงตรงตู้หนังสือครับ แถวตู้หนังสือเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยหยุดภาพไว้ก็ได้เพราะแพนไปที่หน้าต่างไม่มีนัยยะแล้วเนี่ยนะ เออแต่มันไอ้ในภาพมันเป็นตู้เหล็กป่ะเมใช่ป่ะ
เป็นตู้เหล็ก
เออแต่อันนี้ แต่เราก็ไม่ได้เข้ากุฏิของท่านน่ะ
ใช่
เราไม่ได้เข้ากุฏิท่าน
ค่ะ
แต่กุฏิข้างๆเนี่ยก็จะมีเหมือนตู้เก็บหนังสือจริง
อืม อืม
ล่าสุดมีวงจรปิดอีกเม
ค่ะ
เป็นวงจรปิดรถถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือตอนที่เอ่ออยู่ที่เชียงใหม่ ตอนที่ทิศนิกรท่านไปที่เชียงใหม่ก่อนที่จะทำการศึกหนึ่งวัน
อ๋อ ลืมไปว่าท่านอยู่วัดปากน้ำแต่ท่านศึกเชียงใหม่
ใช่ เพราะว่าท่านไปสอนหนังสือที่เชียงใหม่นะคะตอนนั้น
อ๋อท่านคุมภาคเหนือ
ใช่ใช่ท่านคุมภาคเหนือ ท่านดูแลภาคเหนือค่ะ นี่ก็เป็นกล้องวงจรปิดก่อนที่จะศึกหนึ่งวัน จะเห็นท่านเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนวันที่ แปด กรกฎาคม สี่ทุ่มสามสิบสาม นาที อันนี้เป็นรถแท็กซี่สีเหลืองค่ะ ที่วิ่งบนถนนเชียงใหม่พร้าวนะคะ ลักษณะเหมือนจะเลี้ยวเข้าไปที่วัดพระธาตุสุนันทา ซึ่งเป็นวัดที่ท่านน่ะศึกนั่นเองค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นรถแท็กซี่พอส่งท่านเสร็จก็กลับออกมาค่ะ
ครับ แล้วก็ไม่มีใครเจอท่านอีกเลย
ใช่ แล้วท่านก็สึกวันรุ่งขึ้น
เอ้ยก็อยากให้ท่าน
ค่ะ
เป็นเจ้าคุณไหมเนี่ยผมไม่รู้เรียกเรียกถูก
เป็นเจ้าคุณนิกร
เป็นเจ้าคุณด้วยและเป็นพระอาจารย์ด้วย
ชั้นเทพค่ะ
เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นคือ คือมันตกใจตรงที่ว่าทำไมอยู่ๆพระเรียบร้อยไปพลาดหรือไม่ล่าสุดเราไปเจอท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุสุนันทาแล้วถูกไหมครับเมย์
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องถามท่านเลยบอกว่าตอนที่เจ้าคุณนิกรมาศึกอะระดับพระผู้ใหญ่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเปิดภาพศึกคู่กันด้วยกันเลยนะฮะเห็นบอกว่า ตัวของพระครูนันทเจติยาภิบาลใช่ไหม เล่านาทีศึกให้ฟังหรือเปล่า
ค่ะ ก็บอกเหมือนกันค่ะว่าจริงๆเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมก็ทราบข่าวว่าเจ้าคุณนิกรนะคะมากิจนิมนต์ของวัดหนึ่งก่อนที่จะมาวัดพระธาตุสุนันทาเนี่ยแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จกิจนิมนต์ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ท่านก็โทรศัพท์มาหาเจ้าอาวาสนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะขอมาพักค้างคืนที่วัดพระธาตุสุนันทาหนึ่งคืนนะ
ข่าวที่เซ็นเอกสาร
แล้วบอกว่าอาจจะต้องมีการลาสิกขา
อ้าว
เพราะมีเหตุตามที่สื่อต่างๆเนี่ยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วภาพวงจรปิดที่เห็นนักแท็กซี่มาท่านเจ้าคุณนิกรก็มาคนเดียว
โอ้โห
มาถึงที่วัดตอนห้าทุ่มพอเช้าวันที่เก้ากรกฎาคมค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสุนันทาก็ได้สอบถามเจ้าคุณนิกรว่าจะลาสิกขาจริงๆหรอลาทำไมเจ้าคุณนิกรบอกว่าเพราะมีส่วนไปเกี่ยวพันกับสีกากอล์ฟและต้องยอมจำนนด้วยหลักฐานของตำรวจ
อืม โอ้โห
จึงต้องการลาสิกขาเพื่อไม่ให้วัดเสื่อมเสียแต่ถ้าจะหนีก็จะเป็นภาระของตำรวจก็เลยอยากลาสิกขาเพื่อแสดงความรับผิดชอบและอยากให้ตัวเองทำพิธีลาสิกขาหมายความว่าอยากให้ท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสุทันนะสุนันทาเป็นคนลาสิกขาให้เพราะว่าสนิทสนมกัน
ครับ
ซึ่งเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่า ไม่ไม่อยากให้สึกหรอกนะเพราะตั้งแต่บวชมาเนี่ยไม่อยากไม่เคยสึกพระรูปไหนมาก่อนแล้วไม่อยากสึกให้ใครมีแต่บวชพระอย่างเดียวแล้วอีกอย่างเนี่ยการสึกพระก็เหมือนเป็นการลดทอนบุคลากรไม่อยากสึกแต่สุดท้ายก็ต้องจำใจให้ความร่วมมือกับตำรวจเพราะตำรวจขอมาให้สึกให้ค่ะ
ติดต่อมาว่าจะพักที่นี่คืนหนึ่ง แล้วก็จะ อาจจะต้องมีลาสิกขา เพราะว่ามีเหตุมีเรื่องที่ ที่ที่มีข่าว แต่เราแต่ความจริงไม่จริงเราก็ไม่ทราบ แต่ท่านว่าท่านคงจะต้องสึกเพื่อไม่อยากให้เสีย ของคณะ เราก็ให้ท่านพักเสร็จ ก็ได้ตกมาอีกวันก็ทำการสึกให้พอดีตำรวจ มาขอ ว่าให้ขอให้หลวงพ่อช่วยสึกได้ไหม อันปกติเราก็จะไม่ค่อยสึกให้ใคร ตามที่รู้จักกันมาท่านเป็นผู้ เรียบร้อยอ่ะ น่าเป็นนักเทศน์มีสติปัญญาแสดงธรรมเป็นแก่นธรรมและไม่มีตลกขบขัน มาทางภาคเหนือเมื่อก่อนอดีตท่านเคยเป็นรองเจ้าหน้าภาค
ฮะแล้วแบบโหคือแบบเห็นบอกว่าเมย์เนี่ยเปิดภาพตอนที่ท่านสึกเต็มเต็มจอหน่อยดิคือพระพระปฏิบัติที่หลายคนชื่นชอบว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหมเป็นกำลังสำคัญในศาสนาได้เลยอยู่ๆท่านก็ต้องสึกท่านเครียดขนาดไหนนะเมย์
อืม คือท่านเจ้าอาวาสนะคะหมายถึงท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสุนันทาบอกว่าเนี่ยท่านเครียดและลำบากใจเป็นอย่างมากที่ต้องสึกให้กับเจ้าคุณนิกรเพราะว่าเป็นนอกจากจะเป็นการสึกพระรูปแรกในชีวิตแล้วยังต้องสึกให้พระที่สมณศักดิ์สูงกว่าอีกเนี่ยท่านเจ้าอาวาสเลยเครียดถึงขั้น วันนี้ เส้นเลือดฝอยในลูกตาท่านแตกเลยนะคะ
พระที่ทำการสึกให้
ใช่คือท่านเจ้าอาวาสนะท่านเครียด
เจ้าอาวาสก็ต้องต้องเครียดขนาดนี้เพราะสมณะของเจ้าคุณนิกรสูงกว่าท่านผู้ชมครับก่อนจะจบเรื่องวงวงการสงฆ์อาจารย์จตุรงค์จงอาสาเมเธอต้องเล่าหน่อยวันนี้มารายการ
ใช่ ใช่
แล้วเห็นเห็นบอกอะไรนะแกไปเห็นคลิปมาแล้วเหรอ
คือแกไม่ได้เห็นแต่แกฟังจากที่
เออ ตำรวจ
ตำรวจคือบิ๊กเต่าเล่าก็คือตอนแรกเราก็คุยถึงเรื่องของท่านเจ้าคุณนิกร
เออเออเออ
แล้วอยู่ๆเนี่ยเราคือเมย์ก็พูดว่าเอ๊ะแต่แบบคือท่านเจ้าคุณนิกรท่านดูเรียบร้อยมากเลยนะ อาจารย์จตุรงค์ก็บอกว่าเนี่ยคือจริงๆเป็นคนที่อาจารย์จตุรงค์นับถือมากเพราะเคยไปเจอตอนที่ท่านไปคุมสอบเรื่องของพระนะคะ
บาลีอ่ะอาจารย์จตุรงค์จะชอบไปไปทำบุญย่างเนื้อให้เออ
อ่าใช่พระบาลี ไปไปย่างใช่ไปย่างเนื้อให้แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยจริงๆเนี่ยเจ้าคุณนิกรเรียบร้อยมากมองต่ำมาตลอดไม่อยากจะเชื่อเลยพอฟังสิ่งที่พี่เต่าพูดก็คือเหมือนกับว่า พระรูปนี้ พระรูปนี้เผ็ดที่สุดเลย เผ็ดที่สุดเลยเท่าที่เห็นในคลิปมาแล้วก็อันนี้อาจารย์อาจารย์พูดนะเมย์ไม่ได้พูดนะบอกว่าสามารถใช้ลิ้นกับทุกอย่างได้ แล้วก็จะมีเสียงครางดังที่สุดด้วย
โอ้โหมันอะไรวะเนี่ย
เออ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย คือ อืมไม่วิจารณ์ดีกว่าเอาฟังอาจารย์จตุรงค์หน่อย
อืม
เท่าที่ผมเข้าใจคนที่ผมรักและศรัทธาเนี่ย ต่อหน้าเงียบต่อหน้าเงียบๆนะครับต่อหน้าเงียบๆได้ข่าวว่าต่อหน้าเนี่ยเงียบไม่ได้ข่าวหรอกต่อหน้าท่านเดินท่านก็เดินมองต่ำท่านก็เรียบร้อยศีลาอาจารวัตรดีทุกอย่างเรียบร้อยเป็นครูบาอาจารย์สอนปทเจ็ดนู่นนี่นะ
มีไม่กี่รูปนะ พูดเลยเจ้าคุณนิกรอดีตเจ้าคุณนิกรวัดปากน้ำ
เออนั่นแหละแต่ได้ข่าวว่า จากที่ได้ยินคุณหนุ่มคุยกับบิ๊กเต่าเนี่ย ก็น่าจะเป็นรูปเดียวที่เผ็ดที่สุด
เฮ้ยถามจริง
ก็สามารถใช้ลิ้นกับทุกอย่างได้อะครับแล้วก็มีเสียงคลางดังที่สุดด้วย แล้วถามว่าใจผมจะอยู่ตรงไหนอันนี้ผมก็ฝากพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับผมผมผมไม่อยากจะเห็นคลิปครับไม่ต้องส่งมาให้ผมดูผมไม่ได้ happy ขนาดนั้นเหมือนผมจะก้าวร้าวกับพวกท่านนะครับแต่เวลาพวกท่านเป็นแบบนี้ผมก็จะไอ้คนก้าวร้าวคนนี้แหละครับก็จะเป็นคนแรกที่ห่วงพวกท่าน
อืม
แล้วพวกท่านก็ไม่ค่อยนึกถึงใจผมเวลาโยมไปย่างเนื้อถวายท่านหน้าแห้งแห้งแล้วพวกท่านก็พวกท่านก็เป็นกันซะแบบนี้แล้วพอเราไม่มีคนใส่บาตรเพราะท่านก็บ่นโยมว่าเนี่ยจตุรงค์ไปด่าพระท่านก็บ่นแต่โยมอ่ะแต่ท่านไม่ได้ดูพวกตัวพวกท่านเองไงเพราะพวกท่านทำกันแบบเนี้ย
เออแสดงว่าหลักฐานมันต้องชัดขนาดนั้นที่บิ๊กเต่าบอกว่าสึกเถอะครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งอีกท่านหนึ่งแล้วกันศาสตราจารย์ใช่ไหม
ค่ะ
วัดใหม่
ยายแป้น
เย เยแป้นซึ่งท่านเองเนี่ยสึกแบบกระทันหันศาสตราจารย์ดรพระมหาบุญเลิศช่วยธานีครับผู้ชมฮะการสึกของท่านนี่ก็ลือลั่นอีกเหมือนกันเพราะเนื่องจากว่าท่านเองเป็นศาสตราจารย์ซึ่งอายุน้อยที่สุดเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากท่านสึกคุณผู้ชมฮะยังไม่มีใครเห็นท่านอีกเลย
ค่ะ
แล้วไม่เห็นภาพตอนสึกด้วยถูกไหม
ค่ะ
เพราะรู้สึกการสึกของท่านเนี่ยจะเงียบมาก
ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าวันนี้เราได้วงจรปิดเป็นนาทีตัวเต็มทั้งหมดก่อนที่ศาสตราจารย์ดรพระมหาบุญเลิศจะต้องเตรียมไปสึก
ค่ะ อืม
เป็นยังไงครับเมย์หลักฐานสำคัญตัวนี้
ก็จะเริ่มตั้งแต่ท่านมีการขนย้ายเข้าของก่อนจะออกจากวัดนะคะคือวันที่เก้ากรกฎาคมตอน สิบโมงสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ ตอน สิบโมงก่อนนะคะ สิบโมงสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะจะเป็นบรรยากาศที่อยู่ในวัดซึ่งก็จะมีการขนของออกจากวัดก่อนที่รถคันนี้จะออกจากวัดนะคะนี่จะเห็นว่าเนี่ยค่ะคนขับรถส่วนตัว
อ๋อที่เราเห็นว่าถือกระเป๋าเป็นครั้งสุดท้ายแต่ตัวนี้คือจะเห็นเข้าออกเลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะคนขับรถเนี่ยจะเอา Fortuner สีขาวมาจอดที่หน้ากุฏิของพระมหาบุญเลิศนะคะแล้วหลังจากนั้นคนขับรถก็เดินลงจากรถพร้อมเปิดประตูด้านหลังคล้ายกับมีการขนย้ายสิ่งของนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนขับรถก็เดินออกจากบริเวณดังกล่าวแล้วก็มุ่งหน้าออกจากวัดไปค่ะซึ่งตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปดนาทีเปิดตัวต่อไปเลยก็ได้นะคะจะเห็นว่าคนขับรถกลับมาที่รถอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะตอนเที่ยงสองนาทีค่ะ พระมหาบุญเลิศเดินมาที่รถยนต์ในลักษณะของยังมีการนุ่งห่มจีวรอยู่นะคะแสดงว่าตอนนั้นยังไม่ได้สึก แล้วก็สังเกตว่าพระมหาบุญเลิศได้มีการสะพายกระเป๋าสีดำหนึ่งใบไว้ที่ไหล่ข้างขวาค่ะแล้วก็ขึ้นไปนั่งตำแหน่งข้างคนขับนะคะนี่ค่ะ ยังใส่จีวรอยู่นะคะตอนนี้ แล้วก็ขึ้นรถคันนี้แล้วก็ออกจากวัดไปแล้วก็ไม่ได้ย้อนกลับมาอีกเลย
นี่ครับ
ซึ่งก็จะมีเส้นทาง
อืม
ที่รถขับออกจากวัดตัวตอนเที่ยงสองนาทีค่ะ ฟอร์จูเนอร์คันนี้จะขับออกจากวัดนะคะแล้วก็มุ่งตรงไปตามถนน ในเส้นทางต่างๆ
นี่ อ่ะเปิดภาพท่านเอาไว้สักนิดหนึ่งก็ได้แล้วก็ไปที่กุฏิของท่านหน่อยเพราะวันนี้เราไปที่กุฏิเห็นบอกกุฏิท่านก็ยังปิดเงียบอยู่นะครับอย่าลืมว่าการเป็นศาสตราจารย์ก็คงไม่ใช่ง่ายเนาะ
อืม
และอายุน้อยมากเป็นครูบาอาจารย์ด้วยนะฮะแต่สุดท้ายท่านก็ต้องสึกวันนี้กุฏิท่านเนี่ยเห็นบอกว่าปิดเงียบนะครับก็เข้าใจว่าท่านคงไม่อยู่อีกแล้วที่วัดนี้เพราะ
ค่ะ
ตัวของท่านเนี่ยได้รับการโปรดเกล้าเป็นศาสตราจารย์ขณะอายุ สี่สิบหก ปีน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์วงการสงฆ์ส่วนท่านเจ้าอาวาสวัดใหม่ยายแป้นวันนี้ก็เล่าให้ทางทีมข่าวฟัง
ค่ะ
เห็นบอกว่า ตอนที่ท่านมาบอกลาใช่ไหมว่าจะสึกก็น่าจะเครียดพอสมควร
ใช่ค่ะ อืม
โดยวันนี้เราได้มีโอกาสไปคุยกับทางด้านของเจ้าคุณหรรษา
ใช่ค่ะ
ซึ่งพระเมธีวัชรบัณฑิตยืนยันว่าได้แถลงไปหมดแล้วเพราะก็เป็นไปตามที่ได้มีการอธิบายใช่ไหมครับเมย์
อืม ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ท่านก็บอกว่าข้อเท็จจริงที่อดีตพระมหาบุญเลิศเล่าให้ฟังค่ะแล้วก็มาโพสต์ภายหลังก็คือตอนแรกเนี่ยถ้าจำกันได้สองวันที่แล้วเนี่ยทางด้านของเจ้าคุณหรรษาออกมาบอกว่าถูกวางยา
โอ้ใช่ใช่แล้วตอนหลังเนี่ย
อ่า ท่านออกมาโพสต์เองว่าไม่ได้ถูกวางยา
ศาสตราจารย์บุญเลิศแกก็บอกว่าไม่ถูกวางยา
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้เจ้าว่าว่ายังไงบ้าง
เจ้าอาวาสก็เลยบอกว่าแต่ว่าตอนที่บอกท่านเจ้าอาวาสเนี่ยบอกว่าถูกวางยาจริงๆตอนหลังถึงออกมาโพสต์น่าจะที่บอกเจ้าอาวาสแบบนั้นน่าจะเพราะกลัวอะไรบางอย่างก็เลยบอกเจ้าอาวาสแบบนั้นเนี่ยนะคะซึ่งเห็นวันนี้ท่านเจ้าอาวาสให้ข้อมูลว่าสดๆร้อนๆเลยช่วงตอนประมาณบ่ายสามครึ่งของวันนี้เลยค่ะญาติของพระมหาบุญเลิศก็ได้เอารถมาเก็บของออกจากกุฏิพระมหาบุญเลิศไปหมดแล้วนะคะโดยที่ตัวของอดีตพระมหาบุญเลิศไม่ได้มาด้วยเปิดวงจรปิดควบคู่ไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่ามีวงจรปิดล่าสุดวันนี้มีรถหกล้อเข้ามา
เอาเหรอขนหกล้อเลยเหรอ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็มีรถกระบะสีดำของญาติที่เข้ามา จอดที่หน้ากุฏิของพระมหาบุญเลิศเพื่อจะขนของออกไปด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านของเจ้าอาวาสก็เลยบอกว่าเนี่ยค่ะ
โอ้นี่นี่ฮะ อุ้ยตายแล้วเก็บของแล้ว
เนี่ย
นี่ฮะ ทีมงานเอาบาร์ออกหน่อยก็ได้จ้ะเออไม่ใช่ว่าไร้วี่แววแล้วตอนนี้คือ ขนของไม่ใช่ออกจากวัดแล้วนะนาทีเก็บของทั้งหมดเนี่ยนะฮะสั่งรถหกล้อเก็บของออกจากกุฏิทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
นี่ฮะเอาฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสหน่อยครับ
ให้ข้อมูลกับพระอาจารย์ว่าท่านโดนวางยาหรืออะไรต่างๆแต่สุดท้ายแล้วท่านก็โพสต์เองว่าเหมือนพลาดอืม
ที่อาจารย์พูดเมื่อวานนี่ตรงที่สุดแต่ท่านกลัวอะไรบางอย่างกลัวโยมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะค่ะ อ๋อ เออ
ญาติมาคุยเงี้ยลูก
ค่ะค่ะอ๋ออ๋อญาติมาคุยวันนี้เรื่อง
คุยวันนี้
แล้วญาติเขาจะเอาเรื่องไหมคะพระอาจารย์นิดนึง
ฮะ
ในในในมุมของญาตินะคะว่าเขาจะเอาเรื่องไหม
ทุกคนให้เงียบเลย
อืม
ทุกคนเงียบ เงียบ
ค่ะสีหน้าสีตาญาติเป็นยังไงบ้างคะ
ทุก
ทุกใช่ไหมวันนี้มาเก็บของไปหมดแล้ว
เรียบร้อย
ตั้งแต่ช่วงบ่าย
ไม่ไม่ไม่
แต่ตัวตัวพระอาจารย์ท่านเป็นไงบ้างคะตัวพระอาจารย์ท่าน ตัวท่านเองตัวท่านเอง
ไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ เห็นแต่ว่าท่านมาเก็บของแค่นั้นเอง ไม่
ท่านมาเองไหมคะ เป็น ญาติ แต่ที่แต่ที่หลวงพี่ได้คุยกับท่านนะคะตัวท่านเองเป็นยังไงบ้าง
ไม่ตอนนี้ไม่ได้คุยแล้วจากวันนั้นก็จบเลย
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ท่านก็คงจะต้องไปใช้ชีวิตในส่วนของการเป็นคฤหัสถ์แต่ขณะเดียวกันท่านเป็นครูบาอาจารย์ขนาดนี้ต้องเปิดเผยนะฮะว่าโดนอะไรถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เออ อีกอันหนึ่งก่อนจะจบเดี๋ยวไปเรื่องอื่นมั่งละล่าสุดอันนี้ก็พีคอีกเหมือนกันพระนักเทศใช่ไหม
ค่ะ
พระมหาราชัน หรือพระครูปรัชราชัน คือไปเจอเส้นเงินของท่านน่ะคุณผู้ชมฮะซึ่งเอาจริงแต่เส้นเงินท่านก็ไม่ได้เยอะใช่ป่ะเม
สองหมื่นเก้าค่ะ
สองหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวตัดภาพไปที่ทางพระมหาราชันท่านก่อนก็ได้เนี่ยนะฮะเพราะวันนี้ท่านออกมาเปิดเผย
อืม
และเห็นบอกว่าการเปิดเผยครั้งนี้ของท่านเนี่ยมันไม่ใช่แค่เส้นเงินเท่านั้นนะเมใช่ป่ะ
อืมใช่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูเลขก่อนของท่านอยู่เลขไหนอะเมดูหน่อยดิ
ของท่านอยู่เลขสองเจ็ดหนึ่งค่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่เลขเส้นเงินเดี๋ยวทีมงานไม่ใช่เลขเส้นเงินเส้นเงินมันจะมีสิบสององค์
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ
ของท่านกี่บาทนะเม
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
มันเลขอะไรวะแป๊บหนึ่งอะองค์ไหนวะเนี่ย
เอ่อ
องค์เท่าไหร่เนี่ยไม่มีเหรอ
ก็จะมี อาจจะไม่ได้อยู่ใน
อ๋อสองหมื่นเจอแล้วเจอแล้ว
อ่ะ เบอร์หมายเลขเก้าค่ะ
เลขเก้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเลขเก้า อ่าเลขเก้าเลขเก้าคุณผู้ชมมองเลขเก้านะ
ค่ะ
ท่านชี้แจงว่าไงครับเมย์
ท่านชี้แจงบอกว่าไอ้เรื่องที่สีกากอฟโอนเงินมา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยโอนมาทำบุญน้ำท่วมจังหวัดเชียงราย ซึ่งตอนนั้นน่ะทางด้านของพระครูปลัดราชันท่านได้ซื้อของไปแจกผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่แม่สายเมื่อปีที่แล้วค่ะ ทางด้านของสีกากอฟก็เลยโทรศัพท์บอกว่าพ่ออยู่ไหนอาตมาบอกอยู่แมคโครจะซื้อของไปแจกน้ำท่วม ก็เลยถามว่านี่ไม่ทำบุญบ้างหรอมัวแต่ทำบาปอยู่นั่นแหละก็แซวสีกากอฟไปสีกากอฟก็เลยโอนเงินมาทำบุญไม่มีอะไรแค่ทำบุญเรื่องของน้ำท่วมแค่นั้นเองค่ะ
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ก็คือโอนมาวันนั้นไปไอ้ กำลังเตรียมของเนาะจัดกันเตรียมเต็มตลาดเลยจะไปแจกของน้ำท่วมที่ แม่สายเชียงรายที่ปีก่อนเนี่ยที่หนักๆใช่ไหมล่ะ ก็เตรียมก็อยู่ที่แมคโครตอนนั้นน่ะ มันโทรมาเพราะว่าอีก๊อฟขอโทษนะโยมต้องเรียกมันอีแล้วล่ะ มันโทรมาว่าพ่ออยู่ตรงไหน ใช่ก็บอกว่าอ๋อกูอยู่แมคโครกำลังมาซื้อของเพราะว่า <coughs> เวลาฉันพูดกับมันเนี่ย กูมึงหมด ทีนี้นายเสกก็บอกว่ากำลังซื้อของอยู่ก็บอกว่าอ้าวเฮ้ย เนี่ยมึงไม่คิดบริจาคทำบุญมั่งหรือ มึงจะมัวแต่ทำบาปไง ถามงี้ใช่ป่ะ แล้วมันก็บอกพ่อส่งบัญชีมาเดี๋ยวหนูทำบุญด้วย แล้วมันก็โอนมาไง
ยอดสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเออครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ย เออก็คือลูกศิษย์ที่เป็นตำรวจนะเขาส่งมาให้ดูว่ามีรายชื่อเราอยู่ในนั้นด้วย ว่าที่เขาโอนเงินสายการเงินที่โอนมาแต่ของเราไม่มีโอนกันไปใช่ไหม แล้วเราก็ดูโอ้โหแต่ละรูปมันทำไมเยอะจังอ่ะ ใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยเราโอนรับเราไม่ได้โอนให้ เพราะเราก็คิดว่าเรื่องบุญนะเนาะเอาจริงก็บอกต่อในในอีกอฟถ้ามึงดูอยู่ กูพร้อมคืนเงินให้มึง กูไม่เอาแล้วล่ะเพราะเงินมึงสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย โอ้โหมึงเล่นแล้วกู มีแต่นักข่าวคิดถึงกูทั้งนั้นเลยเนี่ย บอกก็บอกโยมพี่เงินที่เขาโอนมานะก็เนี่ยซื้อของไปบริจาคน้ำท่วมที่แม่สายกัน เพราะเอาของไปตอนนั้นอุ้ยต้องเท่าไหร่น่ะตก สองพัน กว่าชุดมั้ง เอาไปคันหกล้อบานแบะไปเลยฉันหมดค่าใช้จ่ายไล่เบี้ยเบียทางเอาญาติโยมที่นี่ไปด้วยสองคันรถตู้หมดไปต้องหลายตังค์ แต่เราก็ไม่ได้คิดทำอะไรนะเราก็คิดว่าเราทำบุญ มันเคยขอยืมฉันนะแต่ไม่ให้ ใช่เพราะว่ากิตติศัพท์ของมันคือเขาเรียกอีเหนียวหนี้ หนานิมนต์ไปเทศ ที่วัดทาพิกุลน่ะที่บ้านมันน่ะ ใช่ไหมไปเทศมหาชาติน่ะเขานิมนต์เราก็ไป หลวงพี่พระอาจารย์ศิลป์วัดหมอนไม้ก็ไปเทศเราก็ไปเทศเพราะมันก็รู้จัก
นี่เออหลวงพี่ราชันท่านพูดดีเนาะต้องเรียกมันอีเพราะสนิทกันเนี่ยอีนี่นี่นะฮะท่านพูดนะไม่ได้ผมพูดนะหลวงพี่บอกอีนี่อีเหนียวนี่ คุณผู้ชมครับ